ตอนแรกอะมี51ตัว กดไปแล้ว1ทีลองดู ได้โรดิโก้มาครับ ครั้งแรกของคลิปนี้ครับ มาครับจัดเลย แล้วมาเลยหรือเปล่าโอ้โหมาเลยครับดอกแรกโอ้โหขอบาเลซี่เลย ขอบาเลซี่เลย
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีวันหยุดครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาเปิดแพ็ค ได้เวลาเปิดแพ็คแล้วครับ แพ็ค Epic World Wide หลายคนคงจะเปิดไปแล้ว แต่ว่า ID ผมยังไม่ได้เปิดนะ มีมาตั้งแต่เปลี่ยนภาคเนาะ ซึ่งแพ็คนี้บางคนถ้ายังไม่รู้นะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้ แพ็คนี้ได้มาจาก ตั๋ว ต่อสัญญานักเตะที่มาจากภาคที่แล้ว แล้วก็ตัวเกมเปลี่ยนเป็นแลกเป็นชั้นเดียวอัตโนมัติให้แพ็คนี้มีกันอยู่100ตัว และมี epic อยู่ประมาณเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง มี epic ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ตัวครับ epic 15 ตัว แล้วก็มีการ์ดไฮไลท์อีกประมาณ หลายตัวอยู่นะ การ์ดไฮไลท์เยอะอยู่ นะครับ ประมาณ10กว่าตัวแหละ ผมว่า ไม่อยากนับอะกดไปแล้ว1ทีได้โรดิโก้มาครับ กดไปแล้ว1ที แพ็คนี้ผมมีชาร์จดิวฟรีอยู่50ครั้งครับ ตัวที่อยากได้บอกเลย3ตัวแรกอันดับ1ตัวนี้ ฟานโกบาเลซี่ เป็น เซนเตอร์แบ็กที่ผมยังไม่เคยเล่น ตัวที่2เอ็ดการ์ดาวิดครับยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน ตัวที่3รุดฟานิสเตอรอยร่างมาดริดก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันครับ3ตัวนี้อยากได้3ตัวนี้แหละ ตัวอื่น ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ตัวอื่นไม่ได้อยากได้นะ แต่ถ้าได้แบ็กซ้ายเป็นเออร์วินมาก็ได้อยู่ <laughs> ตัวอื่นก็ นะ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไปครับลุย มีอยู่50ตัว50ไม่ใช่50ตัวมีอยู่100ตัวรวมแล้ว แล้วก็มีชั้นดิวของผมที่เหลืออยู่50ครั้งนะครับ อยากได้3ตัว3ตัวที่เป็นรูปหน้าปกนี่แหละ <laughs> เปิดกันไปกี่ครั้งได้กันกี่ตัวครับเบนบอกกันหน่อยนะ ยังมีเวลาจนถึงเหลือเวลาณวันที่ผมทำคลิปมีเวลาไปจนถึงอีก ครึ่งปี150วัน157วันณวันที่ผมทำคลิปก็คือวันอาทิตย์ที่22กันยายนครับ2024นะ โอเค เปิดกันไปกี่ครั้งได้กันมากี่ตัวได้3ตัวนี้ก็คือหยุดก่อนนะครับโอเคมาเปิด50ครั้ง ดูซิว่าจะได้มากี่ตัว ตอนแรกอะมี51ตัว กดไปแล้ว1ทีลองดู ได้โรดิโก้มาครับ ครั้งแรกของคลิปนี้ครับ มาครับจัดเลย แล้วมาเลยหรือเปล่าโอ้โหมาเลยครับดอกแรกโอ้โหขอบาเลซี่เลย ขอบาเลซี่เลย มาลุ้นหน่อยจะเป็นใครครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกครับอาร์เซนอลครับ กองหลังแบ็คขวาอาร์เซนอลหรือเปล่า แบ็คขวาอาร์เซนอลชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้อะตัวนี้ไม่คุ้นครับ โอ้สาวกปืนแบ็คขวาอาร์เซนอลครับตันเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้นะผมลงแนวทางการอัพไปแล้วที่เพจนะ ถ้าใครยังไม่รู้ก็เข้าไปดูกันได้ครับลงไปนานละ ย้อนกลับไปดูนะ ล็อกไว้ก่อนฮะแบ็คขวาตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตันเท่าไหร่ ลี ดิซอนเหรอ โอเคไปกันต่อฮะ ก็ยังไม่ต้องใช้สูตรไซส์อะไรเนาะ ไปครับดอกที่2แล้วโอ้ ข้ามไปเลยเนาะ กด900ได้ก็ดีเนาะ โอเคไปกันต่อครับ กดรัวๆเลยแล้วกัน โอ้โหเอามีสีแบบนี้ไฮไลท์ ถ้าเป็นไฮไลท์อยากได้ รูเบนดิอาร์ตของแมนซิตี้ <laughs> มาสเปนเฉย อยากได้รูเบนดิอาร์ตครับ ล่างนี้โรดิโก้เดอปอ นี่ก็ ตันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ99หรือเปล่าตัวนี้ ไม่แน่ใจครับ เราไว้ก่อนเนาะเอาไว้เล่นอีเวนต์ไปครับ โอ้โหอ่ะมาอีกแล้ว <laughs> สีเขียวไปแล้ว โอ้โหเปลี่ยนสีหรือเปล่าเปลี่ยนสีหรือเปล่า แล้วพรีเมียร์ลีกมาแล้วก็ โอ้โห ใครวะเนี่ย ไม่รู้จัก อีซี่ ตัวนี้ไม่รู้จักครับ ไปก่อน ไปกันต่อ ลุ้นบาเลซี่โอ้โห มาละ มาอีกหนึ่งละ epic บาเลซี่ ขอบาเลซี่ฮะ อิตาลีมาอิตาลีมาแล้วโอ้อิตาลีแล้วก็ โอ้โหไม่ใช่ว่ะ อินเตอร์ นี่คือตัว ไม่ใช่ เป็น กองหน้าอินเตอร์ ใช่ไหม เอาไม่ใช่อินเตอร์ อะไรนะ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ ตัวนี้ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เหมือนกัน ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าเดี๋ยวนะ ดูก่อน Fox in the Box ครับ ของ อาตาลันต้าเนาะ ไปครับ ไม่ค่อยได้ลุ้นเลย คือเปิดแบบไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะ ข้ามไปฮะ เอาได้มาเฉย กักโป ได้มาเฉยฮะ เมื่อคืนกดไป1 เม็ด เอาล็อกไปก่อนเผื่อทำ full team ลิเวอร์พูล ไม่รู้ว่าตัวไหนตันเท่าไหร่ด้วย ลงในทางการอัพไปแล้วนะครับ ทั้ง epic แล้วก็ทั้ง ไฮไลท์นะ ถ้าเป็นไฮไลท์ขอดีอาร์ครับพรีเมียร์ลีก แล้วก็ ใครเนี่ย มาดูกี้ ไปต่อ เงียบกริบ เฮ้ยโอ้โหการ์ดไฮไลท์มารัวๆครับ ไปฮะ โอ้โหการ์ดไฮไลท์มารัวๆทุกคน ดูลาลิก้ามาอีกแล้ว เจ้าโล้นนี่ใครวะเนี่ย ไม่รู้จักเลยครับ ไม่ล็อกอะเอาไปก่อน เอาไงดีเดี๋ยวนะการ์ดไฮไลท์มารัวๆป่ะ เอาไปไว้ แบบนี้แล้วกัน สลับกันสลับกันแบบนี้นะ ขอบาเลซี่ฟานโก้บาเลซี่ กดที่โรดี้นะ1 2 3กดที่รุดแล้วกัน อ่ะ ให้มันไปออกข้างๆนี่แหละ เอาเต็ม บูสเตอร์4ใบครับ5ดาว4ใบ โอเคไปก่อน มาเปิดต่อครับ ขอบาเลซี่นะ ขอบาเลซี่กับเอ็ดการ์ดาวิดเอ็ดการ์ดาวิดกับบาเลซี่ครับ มาขอตัวนี้ตัวนี้ถ้าไม่ได้นี่เสียใจนะ คืออยากได้ อยากลองอะ ตัวนี้เอาไปยืนแบบทำฟูมิลานหรือไม่ก็ มัน103อะเนาะ ไปครับ มาไหม ข้ามไป โอ้โห เฮ้ยการ์ดไฮไลท์มารัวๆว่ะ การ์ดไฮไลท์มารัวๆเลยครับ สลับหน่อยอ่ะ อ่ะ มา แล้วก็ โอ้โห มาอีกแล้วการไฮไลท์อ่ะ เปลี่ยนสี โอ้โห อิตาลี ใครวะเนี่ย เปิดไปกี่ครั้งแล้วทุกคน <laughs> โอ้ เอาไงดี ดูเป็นดีอาร์แล้วกัน อ่ะ เหลือ39 ครั้ง มันต้องมาดี มันต้องมาดี ไฮไลท์อีกแล้ว นึกว่าอุกาเต้ <laughs> มา มันต้องมาดี โอ้โห การ์ดไฮไลท์มารัวๆเลยทุกคน เอาไงดี position มา position มา ตัวนี้ก็พลิ้วนะ ได้ข่าวว่า พลิ้ว อินเดสตา ไปครับ มา เอา สีทอง แล้วเปลี่ยนสี โอ้โห ใครวะเนี่ย บาเลซี่อยู่ไหนครับ บาเลซี่อยู่ไหนครับ ตรงนี้นะ กดที่อาราบาแล้วกัน 2 3 ครับ กดรัวๆเลย โอ้โห การ์ดไฮไลท์อีกแล้ว ไปครับ โอ้โห ไม่ละ การ์ดไฮไลท์รัวๆ โอ้โห จะได้เล่นหรือเปล่าพวกนี้ ไป epic ได้มาตัวเดียวทุกคน กดไปแบบเป็น10แล้ว ดู มา โอ้โห เอาฟันได้ นี่คงไม่ได้เกิดอะ <laughs> มีโชว์ไทม์อยู่แล้วไง ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่อยากได้นะ โอ้โห การไฮไลท์ละ โอ้โห เอนโซครับ เมื่อก่อนอยากได้มาก เอนโซ มา เหลือกี่ตัวแล้วเนี่ย กดรัวๆ โอ้โห มาอีกแล้ว การไฮไลท์ครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ เหลือเท่าไหร่เนี่ย ขึ้นมาข้างบนไหม มา 1 2 3เอ็ดการ์ดาวิดครับ มา โอ้โห มาการไฮไลท์อีกแล้ว อุ้ย เทเลมอง สองตัวเดียวไหม สองตัวเดียว หนึ่ง บาเลซี่นี่ไม่เคยเล่นยังไม่เคยเล่นครับ และวันพรุ่งนี้ก็จะมีแพ็คมิลานมาให้เราเปิดด้วยนะ เพราะว่า ถ้าได้ บาเลซี่ไปอ่ะก็ อาจจะทำ full team มิลานเนาะ โอ้โห มาแบบรัวๆครับ สูง176ตัวเตี้ยพอๆกับ อะไรอ่ะ คานาวาโร่เนาะ นี่มาอีกแล้ว มา โอ้โหพอคุณเปิดจากครึ่งตู้อยู่แล้ว โอ้โห เหลือ26ตัวทุกคน การ์ดไฮไลท์ไม่ออกเลยไม่ใช่การ์ดไฮไลท์ epic ออกมาตัวเดียว2ตัวเนาะ epic ออก2ตัวครับ ใจร้ายเกินไปหรือเปล่าพี่โค เปิดฟรีผมก็ไม่ได้สักตัวนะ1 2 2 2 2แล้วกัน1 2 2 2 2แล้วกัน1 2อ่ะ มาละ โอ้ มาอีกหนึ่งครับตัวที่3แล้วก็บาเลซี่ไหมขอเป็นบาเลซี่อิตาลี แล้ว มาแล้วทุกคน เฮ้ย2 2 2แล้ว โอ้โห ให้ได้งี้ให้ได้งี้103แล้วบาเลซี่ สวย ใช้ได้ที่เหลือก็ขอเป็นโบนัสให้ลุสไม่ก็เอ็กกาดาวิดครับ เดี๋ยวขอดูเอ็กกาดาวิดหน่อยว่า เป็นสไตล์ไหน box to box หรือเปล่าถ้าเป็น box to box ก็โอเคนะ Destroyer Destroy นี่โอเคอยู่168คล่องตัวเนาะ ถนัดเท้าซ้ายด้วยไง เป็นDMF ฝั่งขวา แล้วให้ Anchorman ยืนฝั่งซ้ายเป็นใครนะ พี่เกษมคาซิมิโล ขอดูเกมรับหน่อย โอ้เร็วอยู่นะใช้ได้อยู่ เกมรับเป็นไงฮะเอา เป็นเดสทอยแต่ว่าเกมรับไม่เท่าไหร่วะ ต้องไปอัพดูเนาะ ตัน102หรือเปล่าตัวนี้ ไปครับที่เหลือเป็นโบนัสนะ บาเลซี่นี่แหละที่ต้องการ มากที่สุด ไฮไลท์ก็มาจัง อีกทีไหมอีกทีไหม2 2 2อ่ะ1 2อ่ะ1 2แล้วก็1 2ครับกูตี มา ไปครับเอ้าลืม2ข้างนอกอ่ะ มาแล้วไฮไลท์ โอ้โหมารัวๆไฮไลท์ เอาทีเอาที1โอ้โห2โอ้โหหน่วง1มีหน่วงนิดนึง2 1โอ้โห2มีหน่วงนิดนึง2แล้วก็ไปฮะ ขอเป็นเอ็ดการ์ดาวิดเอา ไฮไลท์รัวๆครับ5ดาว มา22ตัวสุดท้าย โอ้โหไฮไลท์มาอีกแล้วไปฮะ โอ้โหไฮไลท์อีกแล้ว อินเตอร์ครับ มา สีทองมาเลยขอเอ็ดการ์ดาวิดครับ Destroyer สักตัวหนึ่ง แล้วอิตาลีไหมโอ้พรีเมียร์ลีกว่ะ เดี๋ยวไว้ยก แมนยูฮะโอเค ได้อยู่ เอาภูแมนยูไป ไม่ใจตันเท่าไหร่ตัวนี้ ตัน100หรือเปล่า100 101ยก ไปต่อฮะ ที่เหลือเป็นโบนัสนะ <laughs> กดรัวๆ18ตัวครับ มา คิดว่าคงไม่ได้อัพทั้งหมดแหละอัพเฉพาะตัวที่เราอยากเล่นเนาะ เอามาครับ เอา เอ็ดการ์ดาวิด ลุ้นอิตาลีก่อนลุ้นอิตาลีก่อน แล้วก็ อิตาลีไหม ฮึบอิตาลีแล้ว yes มาแล้วเอ็ดการ์ดาวิดครับ เหลือลุ้นตัวเดียวที่อยากได้เหลือลุ้นตัวเดียวที่อยากได้ ถ้าลุ้นมาก็คือหยุดเลยนะ พอละเอาไว้เปิดขำๆแก้เกลือ สวยสวยสวยโอเค2ตัวมาแล้วตัวที่อยากได้2ตัว ลุ้น ลุส เอ้าผมไม่ได้ล็อกเหรอ ผมไม่ได้ล็อก เดี๋ยวต้องเข้าไปล็อกเอ็ดการ์ เดี๋ยวลืมเดี๋ยวนะ เหลือ15ตัวสุดท้ายครับ แป๊บหนึ่ง ขอเข้าไปล็อกเอ็ดการ์หน่อย โอเค น่าจะได้อัพ เอ็ดการ์ดาวิดแล้วก็ บาเลซี่2ตัว ถ้ามีรุดก็จะลองรุด เปิดข้างนอกไหมแตกนอกเลย15ตัวสุดท้ายครับ มา โอ้โห5ดาว อีกที14ตัวสุดท้าย โอ้โห โอ้ มารัวๆรูดิเกอร์ร่างนี้ตัน100หรือเปล่าใช่ไหม เอาไว้ก่อนรูดิเกอร์เอาไว้ ทำฟูมาริด รูดิเกอร์ร่างนี้ตัน100หรือเปล่าไม่แน่ใจ ไปฮะ13ตัว13ครั้งสุดท้าย โอ้โห แล้วก็โอ้โหโจเซ่โกดิโอ โอ้ โจสโกโกดิโอ ไม่ให้รูเบนดีอาร์ตผมนะ อยากได้ดีอาร์ตอะ มา ขอดีอาร์ตอีกตัวหนึ่งโอ้มาอีกตัวแล้วฮะเอาไม่ใช่ epic ว่ะ ขอดีอาร์ต รูเบนดีอาร์ตพรีเมียร์ลีก แล้วโอ้โห โคนาเต้ ผ่านอ่ะ มันร้อนเซฟไว้ไม่ได้โคนาเต้ เอาลุ้นพรีเมียร์ลีก ร่างนี้ไฮไลท์แน่นอน ลุ้นพรีเมียร์ลีกแล้วก็ พรีโอ้โหสเปนนะ โอ้โห ตัวนี้ก็มีอยู่แล้วนะ ตัวนี้ผมมีละ ตัวในซิมอน ตัน100ตัวนี้ แล้ว10ครั้งสุดท้ายทุกคนไปครับ ขอลุสฟานิตลอยมา ลุสฟานิตลอยฮะขอลุส ขอเป็นลุสฟานิต แล้วโอ้โหเสื้อแดงว่ะ ใครเนี่ย ชุดแดงบาเยิร์นเหรอ ไอ้วันนี้เนี่ย แล้วก็ แค่นี้ก็ยังไม่รู้จักนะ โอ้โห ปิซาโร่ เหมือนผมจะมีละแต่ว่าไม่ได้ใช้ครับ ถ้าจะใช้ก็คงจะเป็นแบบ ทำฟูลบาเยิร์นอะ9ครั้งสุดท้ายครับไป โอ้โห เอารอบนี้ขอเป็นรูเบนดีอาร์ตแล้วกัน แล้วก็พรีเมียร์ลีกไหม โอ้โหสเปนมารัวๆครับ โอ้ย8 ครั้งครับมา สุดท้าย8 ครั้งสุดท้าย แล้วโอ้โห ไฮไลท์มาอีกละ ขอเป็น รูเบนดีอาร์ตจ้ะ ขอเป็นรูเบนดีอาร์ตจ้ะ ถือว่าเป็นไปตามเป้านะ ดีอาร์ตแล้วก็โอ้แจ็คสัน มาทำไมวะเนี่ย7 ครั้งสุดท้าย1 2และ ไปครับ เอา คลิปนี้ยาวมากเลยทุกคน <laughs> คลิปนี้ยาวมากขอบคุณทุกคนที่ ติดตามกันยาวนานจนจบคลิปนะครับ แต่ยังไม่จบนะเดี๋ยวลุ้นไปต่อ โอ้โห ก่อนเฟน6 ครั้งสุดท้ายไปฮะ ต็อกบาร์ยังไม่เปิดนะทุกคน เปิดได้2 ครั้งแล้วเดี๋ยวขอ ได้อีก มาแล้วโอ้โรดี้เหรอ โรดี้ร่างนี้ตัน100หรือ101วะ ไม่แน่ใจอ่ะผมมีการ์ดเขียว101อยู่แล้วอ่ะแต่เราไปก่อนโรดี้ยังไงก็ค่าพลังสวยอยู่แล้วครับ โอเค มาเปิดข้างในหน่อย โอ้โห สรุปผลประกอบการหน่อย เดี๋ยวนะ เหลือ5 ครั้งสุดท้ายไหม ผมขอรูเบนดีอาร์ตนะ ไม่ก็รุดอ่ะ ไม่ก็รุดขอรุดหน่อย อ่ะขอรุดหน่อย โอเคครับ อ่ะ ขอรุดฟนิตลอย สีเขียวมารัวๆการไฮไลท์รัวๆพรีเมียร์ลีก และโอ้โหสเปนมา สเปนมาแบบ มารัวจัด ไปฮะ4 ครั้งสุดท้าย มาละไฮไลท์ ขอไปรุส ไม่ใช่รุส นี่เป็นการ์ดไฮไลท์ขอพรีเมียร์ลีกดีอาร์ต โอ้โหสเปนอีกแล้ว มาเยอะจังวะ โอ้โหดาลีบิน จะไปแขวนสตาร์ทเลย3 ครั้งสุดท้ายไปครับ แล้ว โอ้ไฮไลท์อีกแล้ว ขอรูเบนดีอาร์ต ดีอาร์ต พรีเมียร์ลีก โอ้โหสเปนอีกแล้ว อิสโก้ เด็กมาดริด2 ครั้งสุดท้ายขอเป็นดีอาร์ตโอ้โห ดีอาร์ตไม่ก็ลุ้น ลุ้นที่คงหมดสิทธิ์ ดีอาร์ตมาพรีเมียร์ลีก โอ้โหสเปนรัวๆครับทุกคน โอ้โหบาเบเด้ ทำฟูมาริดได้ ไม่รู้ตันเท่าไหร่มา ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้าย ขอรุดแล้วกัน ครั้งสุดท้ายขอรุดแล้วกัน มา ถ้า หมดแล้วก็หมดเลยนะครับ หมดแล้วก็หมดเลย คือแพ็คนี้ก็จะหายไปเลย ซื้อเพิ่มไม่ได้ มาครั้งสุดท้ายครับ1 2 3ไปครับ โอ้ จบนะ ไม่ได้ก็คือจบแล้วครับ เส้นเลเซอร์หน่อย โอ้โหแล้วสีทองโอ้ ยีเบลีครับ โอ้โหวาบิซาก้า อ๋อไม่ใช่ ใครวะเนี่ย บิซูบ้า โอเคเรามาสรุปผลประกอบการกันครับคลิปนี้ยาวมากเลยทุกคนใครดูจนจบคลิปก็เม้นบอกกันหน่อยนะผมดูจนจบคลิปครับ โอ้โห ไปดูผลประกอบการกันหน่อย มา เดี๋ยวนะ ได้ โอ้ ได้การ์ดไฮไลท์มา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12การ์ดไฮไลท์13 14 15 16 17 18 19การ์ดไฮไลท์19ตัวทุกคนโอ้โหแล้วได้ epic มา1แล้ว เอา epic 2บาเลซี่นี่โอเคละ3 4 5 epic 5ตัว ที่ถูกใจก็ ยังไงก็ได้ตามเป้าอยู่บาเลซี่คือตัวหลักที่อยากได้ที่สุดละ โอเคละตัวนี้ บาเลซี่ฟันโกบาเลซี่ ตันอยู่ที่103เนาะ แล้วเอ็ดการ์ด ดาวิดครับตัวที่2ที่อยากได้ ตัวที่3ที่อยากได้ก็คือ รุดฟานิตลอยล่างมาดริดแต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็คือตัวหลัก2ตัวแรกก็อยากได้ก็ได้มาแล้วนะครับแล้วแถมมีโรดี้ตัวนี้ผมว่าโอเคละตัวนี้น่าจะตัน100โรดี้ แล้วผมมี การ์ดเขียวอีกตัวหนึ่งโรดี้ นอกนั้นก็ไม่น่าจะได้ใช้นะครับ ส่วนดวายอก็คงจะทำเป็น full แมนยูแหละ ถ้าวันไหนเล่นแมนยูก็ค่อยอัพ ตอนนี้ขออัพบาริซี่แล้วก็ อัพเอ็ดการ์ดาวิดก็พอเนาะโอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ คลิปนี้ยาวมากเลย ใครดูจนจบคลิปเม้นบอกกันหน่อยครับ ทุกคนมีความหมายกับผมมาก บอกเลย ทุกคนมีความหมายกับผมมาก ผมมาถึงวันนี้ได้ก็เพราะทุกคนครับ ขอคนละ1 sub 1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย ได้บาริซี่โอเคอยู่ ได้เอ็ดการ์ดาวิดตัวนี้ได้ใช้งานจริงแน่